ลงทุนศาสตร์ PODCAST PODCAST ที่จะปลุกความเป็นนักลงทุนในตัวคุณ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนศาสตร์ PODCAST รายการที่จะชวนทุกคนพัฒนาความรู้ด้านการเงินและการลงทุนไปด้วยกัน วันนี้นะครับก็ชวนทุกคนมาคุยกันในเรื่องที่สัญญาไว้นานมากแล้วนะครับ ว่าจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง แล้วก็ได้ถึงเวลาเล่าสักทีนะครับเนื้อหาวันนี้เนี่ยจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการหาจุดคุ้มทุนนะครับหรือว่าการหาจุด break even point นั่นเองก่อนจะเข้าเนื้อหาขอแวะไปโฆษณาสักครู่นะครับตอนนี้ผมมี PODCAST ชื่อว่าหนังสือคือของหวานนะครับหนังสือคือของหวานเป็นรายการรีวิวหนังสือนะครับสั้นๆประมาณเล่มละ10นาทีเนะสำหรับใครที่สนใจนะครับชอบอ่านหนังสือหรือว่าอยากจะสนับสนุนผมนะครับก็สามารถเข้าไปฟังกันได้นะครับสามารถ search ว่าหนังสือคือของหวานใน Apple Podcast Spotify หรือว่า Podbean ได้เลยนะครับส่วนว่าถ้าใครอยากฟังใน YouTube นะครับก็ให้ search ว่านายพินต้า PODCAST นะครับนายพินต้า PODCAST ก็จะเจอ episode นะครับตอนนี้ทำมาประมาณสัก25 episode ได้แล้วนะครับก็ชักชวนทุกคนไปฟังกันนะครับเพราะว่าจริงๆนึงก็เป็นอีกหนึ่งความชอบของผมที่จะอ่านหนังสือแล้วก็เล่าให้คนอื่นฟังนะครับอ่ะกลับมาเข้าเรื่องนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะพูดกันในเรื่องของ managerial accounting นะครับหรือว่าการบัญชีบริหาร การบัญชีบริหารเนี่ยจะต่างกับบัญชีการเงินหรือว่า financial accounting นะครับเนื่องจากบัญชีการเงินเนี่ยเป็นระบบบัญชีที่มีมาตรฐานค่อนข้างจะรัดกุมแน่นอนนะครับแล้วก็ทำระบบเพื่อที่จะให้ผู้ตรวจสอบภายนอกนะครับสามารถใช้งานได้เข้าใจตรงกันนะครับในขณะที่ managerial accounting นะครับหรือว่าบัญชีบริหารเนี่ยจะเป็นระบบบัญชีที่เน้นการใช้ภายในองค์กรเนอะดังนั้นเนี่ยคือเหมือนว่าใช้เป็นการทำบัญชีเพื่อประกอบการตัดสินใจของผู้บริหาร ดังนั้นเนี่ยระบบบัญชีต่างๆหรือว่าการลักษณะการทำการตีความเนี่ยมันจะไม่เหมือน financial accounting ที่จะมีมาตรฐานเป็นข้อๆเลยว่าคุณต้องลงบัญชียังไงอะไรบ้างนะครับถ้าเป็น managerial accounting เนี่ยก็จะค่อนข้าง flexible ไปตามแต่ละองค์กรเลยว่าแต่ละองค์กรมีลักษณะยังไงชอบอะไรบ้างนะครับก็จะมีความเป็นเฉพาะลงไปนะครับซึ่งไอ้ตัว managerial accounting นั่นเองเนี่ยแหละนะครับที่เป็นพื้นฐานสำคัญของการคำนวณจุดคุ้มทุนนะครับ ก่อนจะไปพูดถึงเรื่องจุดคุ้มทุนเนี่ยเราต้องพูดถึงเรื่องต้นทุนก่อนนะครับ ต้นทุนในเชิง managerial accounting นะครับก็จะมี2อย่างก็คือ fixed cost หรือว่าต้นทุนคงที่กับ variable cost หรือว่าต้นทุนผันแปรนะครับหลักการอย่างนี้นะครับต้นทุนใดๆก็ตามที่จำนวนปริมาณเขาเรียกว่าอะไรนะค่าใช้จ่ายนะครับหรือว่าต้นทุนเนี่ยผันแปรไปตามกิจกรรมเชิงเศรษฐกิจของบริษัทอันนั้นเรียกว่าต้นทุนผันแปรนะครับแต่ถ้าต้นทุนเนี่ยไม่ผันแปรไปตาม กิจกรรมเชิงเศรษฐกิจก็ถือว่าต้นทุนคงที่นะพูดอย่างนี้ก็จะงงนะครับก็ความจริงแล้วมันค่อนข้างจะ เขาเรียกอะไร common sense มากนะครับก็คือสมมุติว่าเราผลิตสินค้ามากขึ้นนะครับผลิตสินค้ามากขึ้นต้นทุนที่เพิ่มมากขึ้นตามสัดส่วนในการผลิตสินค้าก็คือต้นทุนผันแปรนะครับยกตัวอย่างเช่นเราทำโรงงานน้ำดื่มอย่างเงี้ยนะครับปริมาณน้ำที่ใช้นะครับขวดน้ำดื่มนะค่าฉลากพวกนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นต้นทุนผันแปรใช่ไหมครับเพราะว่าผลิตมากขึ้นก็ใช้จำนวนขวดมากขึ้นจำนวนฉลากมากขึ้นแต่ถ้าไม่ได้ผลิตก็ไม่ได้ใช้ใช่ไหมครับมันก็จะอยู่ในสินค้าคงคลังของเราไปแต่อะไรบ้างที่เป็นต้นทุนคงที่ยกตัวอย่างเช่นค่าเสื่อมราคาของโรงงานค่าแรงพนักงานนะค่าแรงคนค่าคือเอาค่าเสื่อมโรงงานค่าเสื่อมอุปกรณ์เนี่ยเป็นหลักที่จะเป็นต้นทุนคงที่อย่างเห็นได้ชัดนะครับค่าแรงพนักงานเนี่ยเขาเรียกว่ากึ่งผันแปรเนอะคือหมายถึงว่ามันจะคงที่อยู่ระดับหนึ่งแล้วถ้ามันเพิ่มขึ้นบางส่วนเช่นทำ OT พวกนี้มันก็จะผันแปรนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราเนี่ย เราจะปัดไปในฝั่งไหนแต่โดยส่วนใหญ่ผมจะให้เป็นต้นทุนคงที่นะครับยกเว้นว่าโอเคค่า OT ก็ให้เป็นต้นทุนผันแปรไปนะครับ ดังนั้นหลักๆเนี่ยก็คือแยกง่ายมากนะครับก็คืออะไรที่ ผันแปรไปตามกิจกรรมเชิงเศรษฐกิจของบริษัทก็ถือว่าเป็นต้นทุนผันแปรอะไรที่ไม่ผันแปรก็เป็นต้นทุนคงที่นะครับต้นทุนผันแปรหลักๆของบริษัทนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นค่า material cost หรือว่าค่าวัตถุดิบต่างๆนะครับแล้วก็จะมีพวกค่าคอมมิชชั่นในการขาย นะครับรวมไปถึงค่า วัสดุอุปกรณ์ต่างๆหรือว่าถ้าเป็นค้าปลีกอย่างเงี้ยต้นทุนสินค้า cost of goods sold ทั้งหมดเนี่ยก็ถือว่าเป็นต้นทุนผันแปรเลยก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าขายเขาก็จะรับรู้เป็นค่าใช้จ่ายถ้าไม่ขายเขาก็เป็นสินค้าคงคลังเนอะนะครับถ้าส่วนที่เป็นต้นทุนคงที่เนี่ยหลักๆก็คือค่าแรงต่างๆที่จะคงที่นะครับค่าเสื่อมราคาค่าตัดจำหน่ายใบอนุญาตต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องไปวิเคราะห์นะครับเพราะว่าเวลาที่เราเรียนในคอร์ส Managerial Accounting เวลาไปเรียน MBA เรียน finance นะครับหรือว่าเรียนบัญชีเนี่ยมันจะค่อนข้างง่ายเพราะว่ามันจะเป็นธุรกิจเล็กๆที่เขาแบบประมาณมาให้อะไรเงี้ยเราก็จะเห็นภาพว่าอันไหนคงที่อันไหนผันแปรใช่ไหมครับแต่เวลาเรามาดูธุรกิจจริงๆเช่นมาดูในตลาดหลักทรัพย์อะเราต้องไปดูในหมายเหตุประกอบงบการเงินว่าค่าใช้จ่ายแต่ละส่วนประกอบด้วยอะไรบ้างซึ่งมันซับซ้อนมากนะครับมันซับซ้อนมากแล้วก็บางทีเราก็อาจจะแยกยากนิดนึงว่าอันไหนเป็นต้นทุนคงที่อันไหนเป็นต้นทุนผันแปรอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็ต้องลง detail นิดนึงนะครับลง detail แล้วก็ไปคิดหาคำตอบนิดนึงว่าอันไหนคงที่อันไหนผันแปรนะครับ ถามว่าทำไมถึงมันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอที่ต้องมาเข้าใจต้นทุนคงที่ต้นทุนผันแปรสำคัญมากครับเพราะว่าต้นทุนคงที่กับต้นทุนผันแปรเนี่ยเป็นสูตรที่ใช้ในการคำนวณจุด break even point นะครับจุด break even point เนี่ยก็คือ จุด break even point ก็คือจุดที่ธุรกิจเนี่ยไม่มีกำไรแล้วก็ไม่มีขาดทุนนะครับก็ถือว่าเป็นกำไรเป็น0บาทนั่นเองก็คือเป็นจุดที่จะเริ่มกำไรนะครับหมายถึงว่าถ้ารายได้ผ่านจุด break even point ไปได้ธุรกิจก็จะมีกำไรมากมายมหาศาลเติบโตดีมากนะครับ gross profit margin net profit margin เนี่ยโดยทั่วไปจะ gross นี่แล้วแต่ธุรกิจแต่ net นี่จะโตดีมากนะครับ net profit margin จะโตดีมากในทางตรงกันข้ามนะครับถ้าจุด break even point แล้วพุ่งลงนะครับรายได้ลดลงเนี่ย net profit margin ก็จะลดต่ำลงอย่างมากนะครับก็จะขาดทุนอย่างมากได้เช่นกันดังนั้นเนี่ยนักลงทุนจำนวนมากเนี่ยเขาจะดูที่ break even point นะครับเพราะว่ามีโอกาสที่กำไรจะโตแบบก้าวกระโดดมากๆนะครับโดยปกติธุรกิจทั่วๆไปก็กำไรโตปีละ 10% 15% ใช่ไหมครับแต่จุด break even point เนี่ยจะทำให้กำไรโตได้ปีละเป็น 100% นะครับซึ่งมีมูลค่ามหาศาลมากในเชิงการลงทุนนะครับดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นพื้นฐานที่นักลงทุนจะต้องทราบในการคำนวณจุด break even point นะครับจุด break even point นะครับก็คือตั้งสมการว่ากำไรส่วนเกินเท่ากับต้นทุนคงที่ แค่นี้เองนะครับเดี๋ยวขออธิบายคำว่ากำไรส่วนเกินก่อนนะครับปกติเราจะรู้จักคำว่ากำไรขั้นต้นกำไรขั้นต้นก็คือรายได้ลบด้วยต้นทุนขายนะครับหรือว่าincome ลบด้วย cost of goods sold นะครับตัวนี้เขาก็จะเรียกว่า gross profit นะครับหรือว่ากำไรขั้นต้นก็คือกำไรที่ได้จากการหักต้นทุนขายออกไปนะครับอันนี้เรียกว่ากำไรขั้นต้นแต่ในเชิง managerial accounting เนี่ย เราจะใช้คำว่ากำไรส่วนเกินนะครับกำไรส่วนเกินเนี่ยหรือว่า contribution margin เนี่ยก็เท่ากับ income ลบด้วยvariable cost นะครับเรียกว่ากำไรส่วนเกินนะครับก็คือเอารายได้ลบด้วยต้นทุนผันแปรนะครับก็จะได้เป็นสิ่งที่เรียกว่ากำไรส่วนเกินหรือว่า contribution profit นะครับถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ก็เรียกว่า contribution margin ถ้าเป็นตัวเงินก็เรียกว่า contribution profit นะครับยกตัวอย่างเช่นธุรกิจซื้อมาขายไปเนอะคุณซื้อสินค้ามา50 บาทขายไป100 บาทนะครับ contribution margin คิดกลมๆง่ายๆก็เท่ากับ50 บาทก็คือ income ก็คือ100นะครับแล้วก็ variable cost เท่ากับ50 บาทก็คือส่วนต่างก็คือ50 บาทนั่นเองนะครับอันนี้เรียกว่ากำไรส่วนเกินนะครับจุดที่จะเป็น break even point พอดีก็คือจุดที่กำไรส่วนเกินเนี่ยไปเท่ากับต้นทุนคงที่เนาะเราคิดภาพง่ายๆนะครับโดยปกติเนี่ยสูตรมันก็คือเอา income นะครับลบด้วย variable cost จะเท่ากับ contribution margin contribution profit แล้วเอา contribution profit เนี่ยไปลบด้วย fixed cost นะครับจะได้ส่วนที่เรียกว่า operating profit นะครับหรือว่ากำไรจากกิจกรรมดำเนินงานซึ่งมันจะไปเท่ากันเนอะสังเกตไหมว่าถ้าเป็น financial accounting นะครับหรือว่าบัญชีการเงินเนี่ยรายได้ลบด้วยต้นทุนขายลบด้วยค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารจะเท่ากับกำไรจากกิจกรรมดำเนินงานหรือว่า income ลบด้วย cost of goods sold เท่ากับ gross profit gross profit ลบด้วย sale and Administration expense นะครับก็จะเป็น operating profit นะครับในเชิงเดียวกันกับ managerial accounting นะครับ income นะครับลบด้วย variable cost จะเท่ากับ contribution margin แล้ว contribution margin ลบด้วย fixed cost จะเท่ากับ operating margin นะครับหรือว่ารายได้ลบด้วยต้นทุนผันแปรจะเท่ากับกำไรส่วนเกิน แล้วเอากำไรส่วนเกินไปลบด้วยต้นทุนคงที่ต่อก็จะได้ส่วนที่เป็นกำไรจากกิจกรรมดำเนินงานนะครับซึ่งมันจะเป็น operating margin เหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยจุด break even point เนี่ยโดยทั่วไปแล้วเขาจะไม่ได้mention ถึงตัวภาษีแล้วก็ตัวค่าตัวดอกเบี้ยจ่ายนะครับซึ่งถ้าเราอยากจะคำนวณเนี่ยก็คำนวณได้เหมือนกันนะครับเราก็อาจจะ fix ดอกเบี้ยจ่ายเข้าไปในต้นทุนคงที่อะไรเงี้ยนะครับแต่มันก็จะไม่สามารถไปเทียบเคียงกับตัวเลขที่มาจากงบกำไร financial accounting ได้ประมาณนั้นนะครับก็สรุปง่ายๆนะครับว่า break even point เนี่ยคือจุดที่กำไรส่วนเกินเท่ากับ fixed cost หรือว่าต้นทุนคงที่นะครับ ดังนั้นหลักการง่ายๆนะครับคือ 1 เราจะต้องทราบว่าตัว variable cost เนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับ โดยทั่วๆไปเนี่ยการทราบ variable cost อย่างเดียวเนี่ยไม่ค่อยมีประโยชน์ เพราะว่ามันจะเป็นการทราบเป็นจุดนะครับ เราจะต้องทราบสิ่งที่เรียกว่า percent contribution margin นะครับ หรือว่ารายได้ลบด้วย variable cost แล้วก็หารด้วยรายได้นะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะคล้ายๆ cost of goods sold นะเออคล้ายๆ gross profit margin แต่ gross profit margin นะใช้ cost of goods sold แต่ถ้าเป็น contribution margin นะคิดvariable cost ตัวเลขที่เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะเป็นตัวเลขที่นำมาคำนวณต่อว่า ถ้าอยากจะให้กำไรส่วนเกินเนี่ยเท่ากับตัวของค่าใช้จ่ายคงที่เนี่ยจะต้องมีรายได้เท่าไหร่นะครับแล้วรายได้ตรงนั้นเองก็เป็นจุด break even point นะครับสมมุติว่าอย่างครับผมยกตัวเลขให้นะครับบอกว่าธุรกิจหนึ่งเนี่ยมีตัวcontribution margin อยู่ที่ 50%คือซื้อสินค้ามา 50 บาท ขายไป 100 บาท ก็คือได้กำไร contribution margin เนี่ย 50%นะครับ แล้วก็ตัว fixed cost ของเขาเนี่ยครับ ต้นทุนคงที่ของเขาเนี่ยมีมูลค่าเท่ากับ 150 ล้านบาท คำถามว่าธุรกิจนี้จะ break even point เท่าไหร่นะครับ หลักการง่ายๆก็คือจุด break even point ก็เท่ากับกำไรส่วนเกินเท่ากับต้นทุนคงที่นะครับ ต้นทุนคงที่เท่ากับ 150 ล้านบาท แปลว่ากำไรส่วนเกินต้องเท่ากับ 150 ล้านบาท ถึงจะ break even ใช่ไหมครับ ซึ่งเมื่อกี้กำไรส่วนเกินมันเท่ากับ 50%เนอะดังนั้นถ้าจะเทียบเป็นยอดขายก็คือต้องเทียบกลับไปที่ 100%ก็เท่ากับ 300 ล้านบาท แปลว่าธุรกิจนี้เนี่ยจะ break even point หรือว่าไม่มีกำไรเลยกำไร0บาทเนี่ย อันนี้โดยเชิงประมาณนะ อยู่ที่ประมาณ 300 ล้านบาทของยอดขายนะครับ ดังนั้นเนี่ยจุดที่ผ่าน 300 ล้านบาทไปได้เนี่ยกำไรมันจะเติบโตขึ้นดีมากนะครับ ก็จะโตขึ้นเยอะมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เป็นเทคนิคสำคัญที่เอาไว้คำนวณหุ้นเติบโตนะครับว่า จุดไหนเนี่ยจะเป็นจุด break even point นะครับที่สำคัญนะครับแล้วก็ ใช้ได้จริงๆนะครับผมก็ใช้มากับธุรกิจบางอย่างที่เคยลงทุนมาก่อนแล้วไว้มีโอกาสจะเล่าให้ฟังนะครับซึ่งจะใช้วิธีนี้ได้ดีนะครับก็ต้องเป็นหุ้นที่คนอื่นยังมองไม่เห็นว่ามันจะ break even นะเนอะมันจะต้องผ่านจุด break even ค่อนข้างมีนัยสำคัญเลยแหละนะครับกำไรมันถึงจะโตแบบก้าวกระโดดนะครับอย่างที่ผมบอกว่าหลักการจริงๆของการคำนวณ break even point มันง่ายมากก็คือกำไรส่วนเกินเท่ากับต้นทุนคงที่แต่ความยากจริงๆของมันอ่ะคือการไปหาคำตอบมากกว่าว่าอะไรคือต้นทุนคงที่อะไรคือต้นทุนผันแปรแล้วธุรกิจนี้ contribution margin เท่ากับกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือส่วนที่ยากเพราะว่าจริงๆแล้วพอธุรกิจมันซับซ้อนเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนแบบธุรกิจยอดขายหลักล้านเนอะพอธุรกิจยอดขายหลักร้อยล้านพันล้านพวกเนี้ยครับไอ้ตัวเราจะแยกต้นทุนคงที่ต้นทุนผันแปรเนี่ยมันก็ยากหรือว่าบางธุรกิจเนี่ยเขาก็ไม่ได้ให้รายละเอียดด้านค่าใช้จ่ายไว้มากนักนะครับคือไปอ่านงบหมายเหตุประกอบงบการเงินเนี่ยเขาก็ไม่ได้แยกไว้ให้ว่าต้นทุนขายประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับค่าใช้จ่ายในการขายค่าใช้จ่ายในการบริหารประกอบด้วยอะไรบ้างบางทีเราก็ต้องไปแกะเองตามงบกระแสเงินสดอะไรเงี้ยซึ่งค่อนข้างยากนะครับดังนั้นเนี่ยโดยทั่วไปถามว่าผมทำบ่อยไหมผมก็ไม่ได้ทำบ่อยขนาดนั้นคือผมไม่ได้มานั่งคำนวณ break even point ทุกธุรกิจทุกกิจการนะครับมันต้องมีนัยสำคัญจริงๆว่าธุรกิจนี้เนี่ยมันกำลังจะ break even จริงๆนะแล้วมันจะ break even แล้วได้ผลลัพธ์ค่อนข้างดีดังนั้นเนี่ยเราจึงต้องไปคำนวณว่าถ้า break even แล้วมันจะกำไรเท่าไหร่นะครับซึ่งมันจะทำให้เราประเมินมูลค่าหุ้นได้ดังนั้นเนี่ยวิธีการนี้ก็ไม่ได้เป็นวิธีการที่ง่ายนักนะครับแต่ก็ไม่ได้ยากเกินไปหมายถึงว่าถ้าพยายามจะทำก็ทำได้เหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยก็ไว้ให้เป็นไอเดียแล้วกันว่า ตัวของ managerial accounting อ่ะจริงๆก็ประมาณนี้นะครับแต่เราจะเห็นค่อนข้างเยอะว่า ตัวของ นักลงทุนส่วนใหญ่อ่ะเขาก็จะอาจจะไม่ได้ทำละเอียดนักนะครับหลายคนถ้าเป็นธุรกิจที่เป็นค้าปลีกอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าซื้อมาขายไปเนี่ยเขาก็อาจจะแบบว่าโกงหน่อยๆด้วยการโอเคให้ cost of goods sold เป็น variable cost ทั้งก้อนแบบนี้ก็พอได้เนอะเพราะว่าซื้อมาขายไปแล้วก็อาจจะให้ selling expense นะครับค่าใช้จ่ายในการขายเป็น variable cost เนอะเพราะว่าขายเยอะก็จ่ายเยอะมีค่า commission ค่าพนักงานใช่ไหมครับแล้วก็ administration cost นะครับก็อาจจะให้เป็นfixed cost แบบนี้เป็นต้นนะครับหรือว่าอาจจะ selling expense เนี่ยก็แยกเป็น2ส่วนก็คือส่วนที่เป็น อาคารที่ดินและอุปกรณ์พวกค่าเสื่อมก็ให้เป็น fixed cost นะครับส่วนอย่างอื่นก็ให้เป็น variable cost แบบนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับคือมันไม่ได้ fix ว่าจะต้องไปนั่งหารายละเอียดให้ได้เลยว่าเฮ้ยอะไรคงที่อะไรผันแปรนะครับก็ขึ้นอยู่กับการ ประมาณการแล้วก็ประยุกต์ใช้ด้วยบางทีอาจจะต้องดูงบการเงินปีเก่าๆก่อนว่าเฮ้ยลักษณะงบการเงินปีเก่าๆมันเป็นยังไงมันใช้ยังไงบ้างนะครับแล้วก็พอจะประเมินประมาณการอะไรได้บ้างนะครับซึ่งบอกอีกครั้งว่าการคำนวณ break even point เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพราะว่ามันต้องใช้ข้อมูลเชิงลึกจากกิจการเลยถ้าเอาให้เป๊ะๆเนี่ยยากนะครับบางทีตัวกิจการเองยังไม่คำนวณเลยเพราะว่ามันก็ยากเกินไปนะครับแต่ดูเป็น concept คือกะไว้คร่าวๆนะครับหมายถึงว่าดูคร่าวๆเป็นว่ามันเป็นยังไงเรื่องราวมันเป็นแบบนี้มันทำอะไรยังไงบ้างนะครับก็สำหรับใครที่สนใจเรื่องของ break even point นะครับการคำนวณหาจุดคุ้มทุนจุดที่กำไรจะเพิ่มขึ้นได้อย่างมากกำไรจะระเบิดเนี่ย episode นี้ก็คงจะเป็นไอเดียประมาณหนึ่งนะครับถ้าสนใจเนอะก็สามารถไปต่อยอดได้โดยการอาจจะ search Google นะครับว่าการคำนวณจุดคุ้มทุนนะครับ contribution margin นะกำไรส่วนเกินนะพวกนี้ถือว่าเป็น keyword ในการสืบค้นเรื่องนี้ต่อได้นะครับหรือว่าจะสนใจเรื่องต้นทุนคงที่ต้นทุนผันแปรอันนี้ก็ไปหาข้อมูลอีกได้เหมือนกันหรือว่าถ้าอยากจะรู้แบบ expert เลยนะครับก็เดินเข้าศูนย์หนังสือจุฬาศูนย์หนังสือธรรมศาสตร์นะครับหาหนังสือบัญชีบริหารมาอ่านนะครับหาหนังสือ managerial accounting มาอ่านก็จะแบบเบิกเนตรเก่งไปเลยนะครับแต่ก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับก็ผมก็เรียนมาผมก็ใช้แค่ปลายติ่งนะครับที่เหลือก็คืนครูไปหมดแล้วเพราะว่าในเชิงการลงทุนแล้วจริงๆมันก็ไม่ได้สำคัญขนาดนั้นนะครับมา โอเควันนี้ก็สั้นๆประมาณนี้นะครับเพราะว่าเป็นเนื้อหาที่จริงๆไม่ได้มีอะไรเยอะแล้วก็ไม่ได้ยากด้วยแต่หลายคนก็ขอเข้ามาเยอะก็พูดให้ฟังกันแล้วกันว่าเนื้อหามันเป็นประมาณนี้นะครับใครที่มี topic เกี่ยวกับงบการเงินที่คิดว่าผมควรจะพูดอีกเดี๋ยวผมลืมนะเช่นเคยขอเรื่องงบการเงินเนี่ยอย่างเรื่อง break even point ผมก็เกือบลืมไปแล้วนะครับใครมีประเด็นเรื่องงบการเงินจะขออะไรอีกนะครับก็ให้ขอมานะภายในอาทิตย์นี้นะครับเพราะว่าถ้าอาทิตย์นี้ผมเห็นว่าไม่มี issue อะไรสำคัญเรื่องงบการเงินแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมจะขึ้นเรื่องการวิเคราะห์ผู้บริหารแล้วนะครับแต่ถ้าคิดว่าเอ้ยยังมีประเด็นสำคัญเช่นยังมีเรื่องนู้นเรื่องนี้ที่ผมบอกว่าจะพูดและยังไม่พูดที่เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับงบการเงินอีกอะไรเงี้ยนะครับก็ คอมเมนต์ไว้ได้นะคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เดี๋ยวผมจะจัดการให้นะครับก็เดี๋ยวจะหาถ้ามัน topic มันสำคัญจริงๆก็จะพูดให้นะครับฝากไว้ได้ทั้งทาง Spotify Podbean YouTube นะครับสะดวกสุดก็จะเป็น YouTube เพราะว่ามันอ่านคอมเมนต์ง่ายสุดนะครับ Podbean Spotify จะเข้าไปอ่านยากนิดนึงแต่ถ้าไม่สะดวกมาเมน YouTube ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเมนใน YouTube ได้ก็ดีครับเพราะว่าผมก็จะอ่านง่ายหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเนื้อหาประมาณนี้นะครับใครชอบใครอะไรยังไงก็อย่าลืมไปอุดหนุนอี PODCAST หนึ่งของผมนะครับหนังสือคือของหวานก็หวังว่าถือว่าสนับสนุนแล้วกันนะครับเพราะว่าก็อยากทำนะครับแต่ก็โอเคยอดฟังมันก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายนะครับก็หวังว่าทำไปแล้วจะมีคนฟังมากขึ้นนะครับยังไงก็หวังว่าอยากให้หลายๆคนที่ยังอาจจะพอมีเวลาว่างก็ช่วยกันสนับสนุนแล้วกันครับสำหรับวันนี้เนื้อหาของลงทุนศาสตร์ PODCAST ก็จบลงแล้วนะครับใครที่สนใจก็อย่าลืมติดตามกันต่อไปว่าตอนต่อๆไปลงทุนศาสตร์จะมาชวนคุยเรื่องอะไรกันอีกสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามลงทุนศาสตร์ในช่องทาง PODCAST player ที่คุณใช้ แล้วกลับมาปลุกความเป็นนักลงทุนกันใหม่ในลงทุนศาสตร์ PODCAST